ครับวันนี้กลับมาพบกันแล้วกับช่อง ipluemreview เย้ ปรบมือเป็นการเข้าฉากโอเคครับวันนี้ผมจะมาเปิดรายการใหม่คือรายการหมุนหมุนนั่นเองนะครับเป็นรายการที่ จะพาทุกคนเข้าวงการ spinner และในวันนี้ครับ อี พี แรกของเราเราก็ต้องมา review spinner ทั้ง สิบเอ็ด แบบของผมจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับวันนี้ผมมี สิบเอ็ด แบบและนี่คือกระเป๋าวิเศษของผมเย้ เอามาเปิดออกมา spinner แบบแรกสองแบบแรก คล้ายๆกันนั่นก็คือ สองแบบนี้แต่สีต่างกันครับเป็นสีเงินกับสีทองอันนี้มันจะเป็นแบบแนวๆเบาๆครับ เดี๋ยวผมก็จะ spin ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ก็ดูจากรอบๆก็จะมีความสวยงามนะครับ ของเจ้าตัวนี้อยู่นี่ครับเล่นมือเดียวได้นะครับก็เดี๋ยวใครอยากดูใน slow motion เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เป็นบางอันนะครับแค่อันแรกของสิ่งที่เป็นแบบเดียวกันนะครับ มาต่อมาเป็นสองแบบครับ นี่อันนี้สวยงามมากเวลาหมุนโยนฟึบ หยุด <laughs> โอเคครับต่อมาครับ แบบที่สามกับแบบที่สี่ นี่สวยงามมากโอเคครับ มาดูกัน เป็นลายดอกไม้นะครับอันนี้เป็นลายแบบแนวแนว แนวแนวแบบผู้ชายผู้ชายครับ เอาครับต่อมา เป็น spinner วงล้อ spinner วงล้อนะครับผม ก็จะมีลายต่างกันอันนี้เป็นลายแบบ แนวยังไงอะการ์ตูนการ์ตูนก็ได้ครับตรงนี้ก็ เนี่ยครับเป็นแนวการ์ตูนการ์ตูนก็ได้เป็นแนว เหมือนแบบ บอยแบนด์ครับ อันนี้เป็นแนวลายญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ นั่นแหละครับ ต่อมาครับเป็น นี่เลยครับ ขอไปขอไป <laughs> นี่ครับ แบบที่ แบบที่เท่าไหร่วะ <laughs> แบบที่เจ็ดกับแบบที่แปดนะครับผม มันไม่โฟกัสครับกล้องเป็นไรครับวันนี้ นี่ครับ แบบนี้ก็เป็นแบบมาตรฐานครับ ค่าเริ่มต้น นั่นแหละครับ ดูอันนี้ครับ มันก็สวยดีนะครับ ต่อมาครับเป็นแบบที่ แบบที่ แบบที่เก้า แบบที่เก้าอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเงินเงินครับ แนวแบบนี่ครับ มีลูกปัดอยู่ข้างในนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ลูกปัด โอเค มา เอาละครับ ต่อกันที่ แบบที่สิบ นั่นคือแบบนี้ ซึ่งมันมีของดีครับ เจ้าตัวนี้แหมสุดยอดจริงๆ มีเจ้าไฟครับ เปิดสวิตช์ได้ แล้วดูการหมุนของมันครับ สวยงามครับ ภาพสโลโมคงจับสวยครับ ดูครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ แล้วแบบสุดท้ายแบบที่สิบเอ็ด นั่นก็คือแบบนี้ ซึ่งท่านผู้ชมสังเกตใกล้ๆนะครับ เห็นว่ามันจะแตกร้าวๆหน่อย ก็คือมันตกครับ แต่มันก็ยังเปิดไฟได้เหมือนกัน แล้วนี่ครับ นี่ สวยงามมาก เฮ้ย เอ้ย ขอไฟครับ ขอไฟ นี่ครับ แล้วไฟ step สุดท้ายผมชอบที่สุดครับ นี่ครับ step ช้าที่สุด ดูครับ ดูครับ สวยงามมาก นี่แหละครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับ spinner ทั้ง สิบเอ็ด แบบ ซึ่งแบบที่ดีที่สุดผมว่านะครับ ผมชอบสองแบบนี้มากที่สุดนะครับ แล้วที่แบบที่มีไฟนะครับ ผมชอบนี่ครับ สองแบบนี้ที่ผมชอบมากที่สุด แล้วแบบที่มีไฟนะครับ ผมชอบสองแบบนี้ครับ เพราะว่ามันก็มีไฟแค่สองแบบนี้แหละครับ ดูไฟมันครับ ดูไฟมัน เราจะเอามาหมุนอย่างนี้นะครับ ด้วยกันซ้อนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าอ่าอ่าขออภัยครับ มันหมุนยากมากครับ ถ้าซ้อนกันนะครับ นี่ นี่ สวยงามมากครับ แล้วก็ถ้าแบบนี้มาซ้อนกันมันก็โอเคครับ แต่มันก็ไม่ได้สวยมาก มันก็ปกติครับ ผมชอบสองแบบนี้มากที่สุดนะครับ สำหรับการสำรวจตัวเองของผมนะครับ นี่ครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ เยอะๆกระทืบมันเลยครับ โอเคครับ ต่อมากด subscribe ข้างล่างนี้เลยครับ สามารถกด subscribe ได้ แล้วก็กด แชร์ให้ด้วยนะครับ กับเจ้า spinner ทั้ง สิบเอ็ด แบบนะ กดแชร์ กดแชร์เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นลายแบบแนวแนว แนวแนวแบบผู้ชายผู้ชายครับ เอาครับต่อมา เป็น spinner วงล้อ spinner วงล้อนะครับผม ก็จะมีลายต่างกัน อันนี้เป็นลายแบบ แนวยังไงอะการ์ตูนการ์ตูนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยครับเป็นแนวการ์ตูนการ์ตูนก็ได้ เป็นแนว เหมือนแบบ บอยแบนด์ครับ อันนี้เป็นแนวลายญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ นั่นแหละครับ ต่อมาครับเป็น นี่เลยครับ ขอไปขอไป นี่ครับ แบบที่ แบบที่เท่าไหร่วะ <laughs> แบบที่เจ็ดกับแบบที่แปดนะครับผม มันไม่โฟกัสครับกล้องเป็นไรครับวันนี้ นี่ครับ แบบนี้ก็เป็นแบบมาตรฐานครับ ค่าเริ่มต้น นั่นแหละครับ ดูอันนี้ครับ มันก็สวยดีนะครับ ต่อมาครับเป็นแบบที่ แบบที่ แบบที่เก้า แบบที่เก้าอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเงินเงินครับ แนวแบบนี่ครับ มีลูกปัดอยู่ข้างในด้วย <laughs> มันไม่ใช่ลูกปัด โอเค มา เอาละครับ ต่อกันที่ แบบที่สิบ นั่นคือแบบนี้ ซึ่งมันมีของดีครับ เจ้าตัวนี้ไหมสุดยอดจริงๆ มีเจ้าไฟครับ เปิดสวิตช์ได้ แล้วดูการ หมุนออกมาครับ สวยงามครับ ภาพสโลโมคงจับสวยครับ ดูครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ แล้วแบบสุดท้ายแบบที่สิบเอ็ด นั่นก็คือแบบนี้ ซึ่งท่านผู้ชมสังเกตใกล้ๆนะครับ เห็นว่ามันจะแตกร้าวๆหน่อย ก็คือมันตกครับ แต่มันก็ยัง เปิดไฟได้เหมือนกัน แล้วนี่ครับ นี่ สวยงามมาก เฮ้ย สาม step ครับ ไฟเขาครับ สาม step เอ้ย ขอไฟครับ ขอไฟ นี่ครับ แล้วไฟ step สุดท้ายผมชอบที่สุดครับ นี่ครับ step ช้าที่สุด ดูครับ ดูครับ สวยงามมาก นี่แหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับ spinner ทั้ง สิบเอ็ด แบบ ซึ่งแบบที่ดีที่สุดผมว่านะครับ ผมชอบสองแบบนี้มากที่สุดนะครับ และที่แบบที่มีไฟนะครับ ผมชอบนี่ครับสองแบบนี้ที่ผมชอบมากที่สุด แล้วแบบที่มีไฟนะครับ ผมชอบสองแบบนี้ครับ เพราะว่ามันก็มีไฟแค่สองแบบนี้แหละครับ ดูไฟมันครับ ดูไฟมัน เราจะเอามาหมุนอย่างนี้นะครับ ด้วยกันซ้อนกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าอ่าอ่าขออภัยครับ มันหมุนยากมากครับ ถ้าซ้อนกันนะครับ นี่ นี่ สวยงามมากครับ แล้วก็ถ้าแบบนี้มาซ้อนกันมันก็โอเคครับ แต่มันก็ไม่ได้สวยมาก มันก็ปกติครับ ผมชอบสองแบบนี้มากที่สุดนะครับสำหรับการสำรวจตัวเองของผมนะครับ นี่ครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆ กระทืบมันเลยครับ โอเคครับ ต่อมากด subscribe ข้างล่างนี้เลยครับ สามารถกด subscribe ได้ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับเจ้า spinner ทั้ง สิบเอ็ด แบบนะ กดแชร์ กดแชร์เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ